แก๊สน้ำตาหรือสารก่อการระคายเคือง เป็นสารเคมีสังเคราะห์ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์เพื่อควบคุมฝูงชนและลดการก่อจลาจล สารที่นิยมใช้เป็นแก๊สน้ำตาในปัจจุบันมี สาม ชนิดหลักๆ ได้แก่ ชนิดที่ หนึ่ง คลอราเซโตฟีโนน เป็นแก๊สน้ำตาชนิดแรกที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยแฮร์รี่นักเคมีชาวเยอรมัน และถูกพัฒนาเพื่อใช้เป็นอาวุธสงคราม โดยนักเคมีชาวอเมริกันเบนและลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ชนิดที่ สอง ทู คลอโรเบนซันมาโลโนไนไตรถูกสังเคราะห์ขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด โดยนักเคมีชาวอเมริกันเบนคาสัน และโรเบิร์ตสตอลตัน ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสงครามเวียดนาม ชนิดที่ สาม โอเลโอเรซินแคปซิคัม รู้จักกันในชื่อสเปรย์พริกไทยสารนี้สกัดมาจากพริกชนิดต่างๆ ซึ่งมีสารแคปไซซินเป็นองค์ประกอบหลัก ทำให้เกิดการระคายเคืองที่รุนแรง ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธควบคุมตัวหรือป้องกันตัวในปัจจุบัน แก๊สน้ำตาทำงานโดยการระคายเคืองระบบประสาทที่ผิวหนังและเยื่อบุทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ปวดแสบปวดร้อนที่ดวงตา แสบตาน้ำตาไหลไม่หยุด มองเห็นไม่ชัดเจนแสบจมูกไอและหายใจลำบาก ซึ่งผลกระทบเหล่านี้จะหายไปเอง เมื่อผู้ได้รับสารถูกนำออกจากพื้นที่ที่มีแก๊สน้ำตา